ตู้ไป
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงสบายดี
ซีทุกท่านเนาะ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสวัสดีปีใหม่
แม่
เมื่อนี้ก็เป็นมื้ออันสุดท้ายของปีพี่น้องเอ้ย
สบายดีปีใหม่พี่น้อง เป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ
แม่นมื้อแลงกับเพิ่นก็สิเข้าดาวกันต้อนรับก้าวเข้าสู่ปีใหม่พี่น้องเอ้ยปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนเนาะ
อืม แม่
เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่พอแต่สิ่งดีๆเนาะอันใดบ่ดี
แม่
ก็ทิ่มไปกับปีเก่าต่ออัน ปีใหม่ก็พอแต่คนดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ
แม่
คนบ่ดียังบ่ดีก็ทิ่มไปกับปีเก่าพี่น้องเอ้ยปีใหม่เฮงๆรวยๆเมื่อวานนี่ไผอัน
สาธุพี่น้องเอ้ย
เฮงกันแหน่ไผดวงดีกันแหน่พี่น้องเอ้ย
ไผรวยไผปังเมื่อวานนี่เนาะ
ไผรวยไผปังหรือว่าไผได้กินมาม่า
เฮาแหละได้กินมาม่า
กล่องบ่อยากเถียงขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อค่ะกล่องโลเล
ก็กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
โต้ลมหนาวคือเก่าเนาะเพราะว่าเริ่มหนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมื้อนี้ของแซ่บพี่น้องเอ้ยของแซ่บบ้านเฮา
โอ้ ย
อันนี้เป็นผัดหนูพี่น้องเอ้ยผัดหนูใส่หน่อไม้
ได้หนูมาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
อันเฒ่าแก่เป็นผัดมาสู่กิน
แม่น
นี่ก็ลาบซีน
นี่ ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อเฒ่าแก่เพิ่นซื้อมาสู่กินพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ มันเหลือเขาแบ่งครัววันซะเขาแบ่งครัวพี่น้องเอ้ย
แม่น ขัวไว้กินตอนเช้าผักก็เต็มถาดอันเนี้ยเฒ่าแก่ซื้อมาสู่กินพี่น้อง
อืม อืม โอ้น้ำลายไหลเลยพี่น้องเห็นบ่พี่น้องนี่ อ้าย
ของหมักของน้องเดือน
อันนี้ไข่
มีไข่น้ำพี่น้องเอ้ยไข่ลูก
ไข่ไข่ลูกไข่เป็ด
ไข่เป็ดที่อันเฮาถ่ายเบิ่งในคอกงัวนี่แหละเฮากันบ่เคยเอามากินจักเทื่อดอก
อืม มันเป็นลูกคนละมันมันหลายเกินพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่เพิ่นว่ามันหลายเกิน
อืม มันอันออกมากับมันบ่ยั่งดอกรอมันหลายปานนี้นั่นแล้ววะมันต้องมันตายนำแล้วเพิ่น
เพิ่นแบ่งให้ต้ม จักหน่วยก็สี่หน่วย
แม่น
เพิ่นแบ่งให้พี่น้องเอ้ย
ผักมันก็หลายมื้อนี้
เพิ่นให้ต้มซีมเบิ่ง
อืม
เพิ่นบ่ให้ก็บ่กล้าเอาดอก เดี๋ยวเพิ่นว่าเนาะ
อืม อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มากินนำกันพี่น้องเอ้ยกล้องบ่เถียงขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
อืม
กินข้าวเช้านำกัน ผักกะลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มะเขือมัด
ก้อยเนื้อพี่น้องเอ้ย
ออกเลย
มะเขือกรอบกรอบๆเนาะ อืม
สองเดือนน่ะบ่ธรรมดาเลยนั่นน่ะ กินข้าวยำได้กับมันเยี่ยมขา กินจอกหนึ่งไปแช่ตู้เย็นไว้
แนวมัก
ทั้งหนุกน้องเลย หนังทั้งกะทิชวบชวบอยู่
มะเขือ จังนั้นก็บ่ว่าแต่นก ถ้ามันล่มแนวนี้ ฮอดง่าไม้พุ่นแหละ
แม่น
พออยู่หลังฟาร์มหลังบ้านเขานี่มันมีต้นไม้ ยูคาพี่น้องหลายเพิ่นปลูก มื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่เพิ่นบอก เจ้าซื้อหรือบ่ของขวัญว่าซั่น โย่ ของขวัญอิหยังเฮาคือบ่จักว่ะ ถามเพิ่น เขาสิจกฉลากกันมื้อแลงแล้ว ซื้อมาโลดอิหยังก็ได้ว่าซั่น ห้าบาทสิบบาทสี่สามสิบสี่สิบบาทก็แล้วแต่แล้วว่าซื้อหยังก็ได้ เอาไข่เป็ดแล้วบอกซะ <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดจกฉลากกันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อตลาดพี่น้องเอ้ย
แบบของขวัญ มื้อแลงเขาจัง เบิ่งมาเนาะ
มันสิมีหรือบ่
เทื่อได้ร่วมงานนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮาได้ร่วมดอกเพิ่นมาเอิ้นเนาะเนาะ เพิ่นบ่ได้นั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้แบ่งแบบเพิ่นซั่นบ่ซั่นซะเพิ่นอยู่แบบเป็นพี่เป็นน้องเนาะเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย มีหยังก็เพิ่นเอิ้นไปกินพี่น้องเอ้ยมื้อคือมื้อก่อนน่ะเพิ่นก็เอิ้นไปกินหึ
อืม
อิหยัง
มาม่า
อืม มาก็เว้ากันทุกท่วมครับ แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นจุดบังผู้ตอนนั้น เที่ยงคืนนี่เฮาคือสิบ่ได้อยู่เนาะ
แม่น
เฮาคือสิเข้ามานอนนั่นแหละตอนน่ะ สิไปร่วมงานนำเพิ่นแต่ ตอนหัวค่ำ สังสรรค์จักหน่อยเฮาก็สิกลับ นอน
โหระพา
รถหลายหลายไปส่งนมมื้อเช้า
อืม
ไปก็เที่ยวกลับแล้วมื้อนี้ เอาไปเที่ยวไปหยังเด้อ
ขอไปขอยมา
อืม
อืม
ลมเนี่ยลมหนาวมายามใดแล้วมีแต่แนวเนาะแม่น้องเดือน
ใบโหระพา พวกพ่อใบใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืม งามเนาะ เดี๋ยวเด็ดไปปลูก
นั่งอยู่กับจังหวัดปลูก
อืม
เนี่ยมันปลูก อยู่บ้านก็มีคนเสียชีวิตพี่น้องเอ้ย
มันมีรางเนาะ ลมลมมายามใดแล้วมีแต่แนวว่าซั่นซะ
บ่โซ่เฮิงเลย
บ่แล้ว แต่เก่าหั้นนะแบบถ้าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ถ้าว่ามีลมมีแรงแบบลมมาน่ะนะ มันเป็นมันวิมันมีเหตุว่าซั่นซะ บ่บ่อนใดก็บ่อนหนึ่งเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เฮาก็ อืม
แล้วก็ไม้อย่างเดียวพี่น้องเลย
อืม
กรอบผักอีพัก เรื่องอย่างพวกพวก
อืม
เรื่องเรื่องอย่างก่อน
เราก็สิหยำคือกัน
มะเขือ
อืม อืม ผักเนาะ
อืม
อ่า
มันเผ็ด ผมบ่เคยกิน
เพชรบุรพา อืม
ข้าวเหนียวมันทอดพี่น้องเลย ข้าวกันครับ
ก้อยเนื้อเนี่ยเป็นอาหารบ้านเฮา อันพัดนี่เป็นอาหารอัน
บ้านเพิ่น
บ้านเพิ่น <laughs> เผ็ดพี่น้อง มันบ่ได้เผ็ดหมากพริกหรอก มันเผ็ดอันหยังก็เขาเอิ้นใบกะเพราเนาะ
อืม อืมจะใบกะเพรา
อืม ใบกะเพราป่าแล้ววะ
อืม
บ่แม่นกะเพราบ้าน
มันใบยี่หร่าจ้ะ
ครับเลย มันคือกะเพราป่ากะเพราบ้านบ่พี่น้อง
บางบางคนนะเพิ่นสิพัดใส่อัน พริกไทยแน่พริกไทยเม็ดอันนี้เม็ดเขียวๆนะเม็ดพริกไทย
แล้วก็รีปี
แล้วก็ดีปีดีปี
ดีปีบ่
อืม แล้วก็ใบยี่หร่าใบกะเพราอิหยังโอ้ยหลายอย่างเนาะน้องเดือน
อันนี้ยังว่าธรรมดา ถ้าถือสูตรมันแท้ไม่
มันกระชายมั่ง
เครื่องหลายๆนะโอ้ยบางเดือนกินน้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันเผ็ดว่าซั่นซะ รสชาติมันนี่มันเผ็ดบักพริกเนาะ
เพชรกับแม่นฮะตอนโน้บ่เห็น
อืม มันเผ็ดแบบ บ่แม่นเผ็ดบักพริกหั้นนะพี่น้อง เผ็ดอันพวกอันเครื่องเคียงเครื่องเทศนะ
พริกไทยเม็ด กระชายกระชายเป็นหั่นเป็นเส้น ดีปงดีปีโอ้ย แต่ถ้าชาผัด มึงตรวจมันไข่กันลูกเป็นอะไร เพราะว่าพี่น้องเอ้ยลาบซีนะจำใจจำใจกับบริเบิดได้ บแรกตอนเพศอยู่แล้ว แค่ ผักอะไรเลย
อืมโอ้ยตัวนี้คือเกลือมาม่า โอ้ยคัดตาพี่น้องเอ้ย คนเพื่องมื้อเช้าเพื่องเขาตาข่อย
กินรู้
เพิ่มความเผ็ด พอเห็ดกินเมื่อวานแซ่บๆพวก
มันจะเยอะเขาสิ
แซ่บเด็ นี่พี่น้องเอ้ย คำขาวตุ้ย ไข่เน้นๆ
เรื่องฟังเพลงเรื่องพี่น้องจ้ะ
อืมตุ้ยเอ้ย อืม
ขักบ่
อืม อืม สุดยอด แซ่บไปดิพี่น้องเอ้ยอาหารเช้ามื้อ
งานคลายเที่ยวกับบ่ได้พี่น้องเลย
เขาไปปลูกนั่นแหละเนาะหมักแตงเห็นคู่ทิศคู่ย่ามคู่ทิศเนาะ พอตลาดประจำก็มีคู่มือพี่น้องเอ้ยแตงอันนี้เนี่ย ก็อยากไปปลูกเป็น สวนเป็นไร่ผมบ่ อืม
มันก็มีหมองครับปลูกค่ายใช่ในในสิมีงานสวน
อืม
มันสวนกับสวนทุกอย่าง
มีตลอดทุกงาน หมูแตงเลยนะ
เป็นโทรศัพท์เนี่ย เป็นห้อนแนวนึง ที่เรา เขากันคัก
อืม
บางเดือนน่ะสูบ่ได้เห็นบ่
ประเภทอัน เครื่องเทศที่แบบแบบ มีรสชาติเผ็ดๆอยากย่อมพี่น้องเอ้ย ถ้าหมักพริกนี่ยังพอไหวได้หมักพริกนะ จะมันเผ็ดไปเลยเผ็ดแบบเสบแสบลำคอนะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็อัน หัวผักบัว ของเดือนกับบ่มัก
ถ้าไปเผาไฟจักหน่อยนะโอ้สุดยอดคือกันในพวกบวกอ่ะ
หัวหอมเนี่ย
อืม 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 ก็ถือคอนเทนเนอร์คักอะไรเหรอ เหมือนคอนเทนเนอร์สามสิบกีบ ผ้าคีริ้ว อืม
มาค่ะบ่
อืมกอดกอดกอด
มันก็ใช่อัน
<laughs>
แต่ยังก็
ยังก็ เนี่ยเขาใส่ ซบมันนะพี่น้อง เห็นข่าวเนาะไม่เดือน
พอมาลิน
อืม เห็นข่าวพี่น้องเอ้ยในโทรศัพท์อยู่ไทยนี่แหละ เอาไปแส่ เครื่องพวกหมูกระถอกหมูกระทะป๊าดว่ะ เขาสิส่งมาหอดแถวเฮาอยู่บ่มันไกลกันอยู่ <laughs> ตายโลด แม่น้องเดือนแห่งคักเส้งใส่แต่ใส่ปลาหมึกนะพี่น้องเอ้ย อันตัวขาวๆตัวเป็นตุ่มเป็นตุ่มมันได้พี่น้อง คอยบ่ได้ยั่งแหละตัวนั้นนะ มันจะมันสะอาดคักแท้ขาวแท้
ก็มีโอ้มันก็มีแต่บางบ่อนนั้นนั่นสัตว์นั้นจะมีมาขายเออ
เนาะ
มีบ่เห็ดบ่เห็ดพิษนะ
อืม ยากพี่น้องเอ้ยเห็นเขาอันนั้นก็เนาะเห็นขาวๆแล้วก็ได้
ย่านแต่ปากนั่นแหละ เลยเห็นกับขีบใส่ขีบใส่คือเก่า
อ้าวขอกินหมูขอไปกิน ขอไปกินหมึกกินอะไรคือเจ้าเด้อ
สุดยอดพี่น้องเลย ต้องเกิดพัก
มันมีผักกินกับมันกินยังกระแทบ ระวังนะ
หมักพักพี่น้องเลย
ผักเจ้าก็กำลังแตกขยัก
กำลังงาม
อืม อืม อืมกิน
เดี๋ยวลา เอฟ ซี ก่อน
กินแล้ว แม่
ลาเลยพี่น้องบอกกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเดือนเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ แม่ก็สบายดีปีใหม่เด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเด้อพบแต่สิ่งดีๆเด้อ สิ่งบ่ดีก็ทิ่มไปกับปีเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
สบายดีปีใหม่
สบายดีพี่น้อง